ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
พูดไม่ได้
เรียกลูกหรือเปล่า
ของผมขออนุญาตไม่ไลฟ์นะครับ
ไกลหรือเปล่า
เราไม่ให้ไลฟ์ไม่ให้ไลฟ์
ออกก่อนอ่ะเขาไม่ให้ไลฟ์เดี๋ยวพาไปดูควาย
อาจารย์บอก
ไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครแหลมแหลมมาอุ้ยแหลมนี่มันชื่อเราดีกว่า โอ้ย ควาย อาจารย์ตอบดีมากนะฮะ เสียงนกดังดีจัง เอ้าเขาเก็บหญ้าควายไปแล้วว่าจะเอาหญ้าให้ควายกินน่ะ
น้องควายนะครับ ที่เรือนจำชั่วคราวระยอง
เดี๋ยวให้ดูชื่อว่า เสียเตี้ย นี่เสียเตี้ย เสียเตี้ย นี่ this is a ควาย you know อ้าว อะไรเดินหนีเลย หุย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  มันฟึดฟัดเว้ยมันฟึดฟัดเว้ย ทุกคนนี่คือควายนะฮะนี่คือควาย ผมอุตส่าห์เตรียมตังมาเอ้าควายทำน้ำหก โหยควาย
กินน้ำก็บอก
โหควายเอ้ย ตัวมันใหญ่มากเลยอะ กล้อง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  เดี๋ยวโดนกล้องกล้องล้มซวยเลย อ่ะทุกคน this is a ควายนะฮะ เสียดายมากตอนนี้ช่อง YouTube เรา เครื่องมันร้อนมันก็เลยดับนะครับ เพื่อนพยูนมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่เหรอ ตอบได้ดีฟังรู้สึกสบายใจในการตอบขอบคุณครับเติมหาน้ำเติมให้น้องผมไปหาจากไหนเดี๋ยวโดนเจ้าหน้าที่เขาว่าเอานะฮะ This is หลายรอบแล้ว This is a ควายนะฮะ This is a ควาย โอ้ยถ้าภาษาอีสานเรียกควาย เราออกมารอบวงนอกวงก่อนดีกว่าอะ ตัวใหญ่มากเลย เสียเตี้ย ควายตัวนี้ชื่อเสียเตี้ยนะฮะ อยากเห็นนกเอี้ยง เลี้ยงควายเหรอ เมื่อกี้ดูช่องแดงหนีมานี่ใช่ช่องแดงดับไปแล้วนะฮะ
มีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
ให้ดูน้องควายนะไอ้ควาย บัฟฟาโลนะฮะภาษาอังกฤษก็มานะ แต่พิมพ์ไทยเพื่อ โอ้ นานๆได้เห็นคน
เดี๋ยวรออาจารย์สัมภาษณ์ก่อนนะครับ
หรือว่าน้องเขาตื่นเต้นได้ไลฟ์สดปะ เป็นไปได้นะ
ไลฟ์สดเดี๋ยวพี่
ไลฟ์สดอยู่ครับนี่เสียเตี้ยนะฮะเสียเตี้ย ระวังมันขวิดนะก็ต้องระวังแหละ That's a buffalo yes yes bro
จำชั่วคราวครับเขาไม้แก้วระยองครับ
อาจารย์ช้อปปิ้งเดี๋ยวอาจารย์ช้อปปิ้งนะฮะมาเรียกชื่อแอดแหลมแหม เจอกันแป๊บเดียวรู้จักชื่อกันซะแล้วนะ
ไอ้ก้าวมาดิ ไอ้ก้าวไปไหนก้าวอ่ะ
เป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็เชื่อมั่นในตัวอาจารย์ขอบคุณครับ เตะถังน้ำล้มเองแล้วก็ร้องหิวน้ำเองใช่ไหม น้องงอนแง <laughs> งอนแงใช่เขาคุยด้วยคุยว่าอะไรอ่ะแปลให้ฟังหน่อยสิ
เตี้ยล้างแอน
พยูนคือวัวทะเลเอ้าเหรอ
พี่เฮพี่เกลเซ็น
รับเอกสาร
มาแล้วค่ะเพิ่งเลิกงานโอ้ยินดีที่ได้เลิกงานนะครับเพื่อนแอดเพื่อนผม
สักครู่นะครับตอนนี้อาจารย์สัมภาษณ์อยู่
เรื่องอะไรคะเพิ่งเข้ามาอันนี้ This is a ควายนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ เพิ่งรู้วัวมันร้องมอเนี่ยเสียงร้องของควายนะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยินควายร้องนะฮะ
อันนี้รวมไว้อันนี้ที่สำรองจ่ายไปก่อน
อีกทีดิ เสียเตี้ยร้องอีกที
เดี๋ยวยังมี
เนี่ยพูดก็ไม่รู้เรื่องควายจริงๆเลยเนี่ยควายจริงนะทุกคนนี่ไม่ใช่ควายปลอมนะฮะ
คือค่าใช้จ่ายอะไร
เลยร้องแล้ว
อ้าวเขาเรียกแล้วเร็วมารับเร็ว
เก้า เก้า ไป
ไปเจ้าหน้าที่เขามาเอาน้องควายไปแล้วนะฮะ ได้ยินแม่แม่ ใครยังไม่เคยได้ยินเสียงควายได้ยินแล้วนะครับวันนี้นะฮะ
อันนี้ควายที่เรือนจำชั่วคราวนะครับ
อย่าด่าน้องไม่มีใครด่าน้องว่าใครไปว่าน้องนะน้องออกจะน่ารักนะฮะ จับเนื้อต้องตัวกันได้ แถวบ้านผมมีเป็นฝูงคุยกันทุกเช้าโอ้ดีจังเลยนะฮะ ไปฟังอาจารย์สัมภาษณ์รอก่อนนะครับเขาทาง ช่อง8เขาขอไว้นะฮะ ร้องหอเพื่อนคงเหงาอยากกลับบ้านมันร้องแม่แม่แม่รู้ด้วยนะว่ามันร้องแม่ อาจารย์ยังสัมภาษณ์อยู่นะเดี๋ยวรออาจารย์ไปช้อปปิ้งด้วย หิวซอยจุเลย เอ้าเหรอซอยจุเขากินเนื้อควายเหรอครับ นั่นมันเนื้อวัวไม่ใช่เหรอมันร้องนะโมนะโมไปเรื่อยเลยทีนี้ ดีก่อนถึงจะเผยแผ่ให้คนดีคำว่าดีคืออะไรครับอธิบายให้ฟังหน่อย กุศลกรรมมาบท10หรือเปล่า นักข่าวมาจากกทมเลยไหมไม่แน่ใจนะฮะ สั่งน้ำพริกกันแล้วใช่ไหมอนุโมทนาด้วยนะครับผมช่วยอาจารย์ชัยนี่นะฮะผมก็สั่งไปแล้วนะผมสั่งเซต3กระปุกนะฮะ รอบนี้สั่งทันปฏิทินสั่งไม่ทันเซ็งมากเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะสั่งปฏิทินด้วย คนลุมแน่นอนเราอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเป็นเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วนะครับผม ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้คุมขังผู้ที่ถูกคุมขังเนี่ยเขามาอยู่ที่เนี่ยเพื่อรอการปล่อยตัวนะครับอันเนี้ยเขาก็จะมีพวกของอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวพาไปดูไปด้วยกันนะครับ สั่งแล้วจ้า3ขอบคุณครับโอ้ เดี๋ยวพาไปดูเหล่าแอดมินนะฮะ นี่น้องเก่งนะครับแอดมินน้องเก่งเสื้อขาวนี่แอดมินปัดนะครับ นี่ปัดบอกว่ารอบหน้าจะไม่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวมาแล้วนะฮะเดี๋ยวดำ
เผลอนะมาช่วยอาจารย์เผลอ
<laughs>
อย่าลืม
นี่อันนี้แอดมินเจนะครับผม สั่ง3กระปุกค่ะขอบคุณครับ
อย่าลืมน้ำพริกนะ
สั่งในตะกร้าช่องนี้ได้เลยนะฮะ
น้ำพริกนะครับน้ำพริกนะครับใกล้จะหมดแล้ว
น้ำพริกนะฮะ
สั่งได้เยอะๆนะฮะ
ใช่
ขายฉ่ำขายฉ่ำ
แอดมินตัดต่ออะไรนะ
ขายฉ่ำ
ซื้อไข่ซื้อผักรอน้ำพริก สั่งไปแล้ว9ขวดเฮ้ยเราขายเป็นกระปุกหรือขายเป็นขวด
กระปุก
ถ้าได้เป็นขวดไปนี่ผิดนะฮะของปลอมเด้อบอกก่อน
น่าจะเป็นน้ำพริกของคนตื่นเต้นนะฮะ
<laughs> เป็นคนตื่นเต้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แอดปัดเนียนไปกับผู้นั่งฟังอ๋อชุดขาวใช่ไหม
ชุดขาวเหลือโกนหัวอย่างเดียว
<laughs> เหลือโกนหัวแล้ว อ่ะ เป็นกำลังใจให้แอดมินขอบคุณมากครับสวัสดีแอดมินครับทุกคน สั่งน้ำพริกตรงไหนไปที่หน้าช่องนะฮะ แล้วก็มีตะกร้าของอาจารย์นะครับ เขาบอกมาว่าน้ำพริกอร่อยน้ำพริกอร่อยจริงครับผมกินแล้ว
ล้าง <laughs> ร้อน
นอนหันหัวทางทิศตะวันตกเป็นไงไหมคะ นึกถึงตอน มีอะไรกับแฟนนะครับ หันหัวเห็นหันหัวทุกทิศทุกทางเลยไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวนี้ปากแซบขึ้น
สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ เผ็ดไหมคะน้ำพริกขึ้นชื่อว่าน้ำพริกนะฮะ ก็มีความเผ็ดอยู่แหละ
ภาษาอังกฤษแหละครับภาษาอังกฤษ
น้ำพริก
นี่ที่เราเล่นเมื่อเช้าอ่ะ
น้ำพริก water พริก
water
water หมู
water หมู
น้ำพริกอร่อยมากค่ะใช่ครับ รออาจารย์พาไปช้อปปิ้งอ๋อได้เลย
มีอยู่
แอด เรียกผู้พิมพ์มาแอดเฉยๆนี่ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีนะฮะเพิ่งสั่งน้ำพริกอาจารย์โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยมุก5
นิ้วกระตุก
บาทอย่างดีนะไม่3 บาท แม่แม่ขับรถเก่งมากค่ะใช่
3 บาท 50
ที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่กันที่ เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วนะฮะ Water Shield พี่แหลมเอาเหรอ Water ชิลีอะนะ
อย่าลืมน้ำพริกนะครับ
กดสั่งเลยครับนาตะกร้าจ้า
ใช่ Water ชิลีน้ำพริก
มีขายแยกนะครับ
จะได้ไปกี่โมงรอก่อนสิฮะ น้ำพริกแบบคล้าหมดแล้วเนอะ
เข้าไปในตะกร้าได้เลยครับ
สั่งแล้วจ้า3กระปุกโอ้สั่งเลยสั่งเลยอนุโมทนาด้วยนะครับสั่งเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวผมสั่งไปแล้วด้วย ตัดต่อสัมภาษณ์ เดี๋ยวรอนะ ตัดต่อที่สัมภาษณ์โพสต์คนจะได้เคลียร์เดี๋ยวมีอยู่แล้วนะฮะมีทีมตัดอยู่แล้วนะ สั่งแล้วค่ะ3กระปุกโอ้สาธุสั่งแล้วค่ะสาธุแม่แม่ขับรถเก่งมากค่ะ โอ้ดีเลยครับ พี่บาร์บี้
ใจเย็นพี่ ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
อาจารย์จะได้เดินช็อปไหมคะนี่เดี๋ยวสิใจเย็นได้นะฮะ
แม่ขับรถเก่งมากค่ะ หมายความว่ายังไง
นั่นน่ะสิ
เขาจะไอ้นี่เราหรือเปล่า ให้เราเงินเหรอ
ไม่พี่บาร์บี้พูด
อ๋อ <chuckles>
ไม่รู้
อะไรพี่บาร์บี้
เสียงแอดหล่อมากไม่หล่อหรอกครับน้ำพริกใกล้หมดแล้วค่ะ ใช่ใช่น้ำพริกใกล้หมดแล้ว สั่งแล้ว7กระปุก
มีเสียงจากแอดมินปัดนะครับสวัสดีครับผม
นี่แอดมินแปดหรือพี่เล็กคาราบาวนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจ
นะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมสั่งน้ำพริกอาจารย์นะครับ
สนับสนุนอาจารย์ขอบคุณครับ ใช่จริงๆถ้าคนที่ตามอาจารย์จริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าอาจารย์เขาพูดมานานแล้วเขาพูดมาตลอดเลยคนน่ะชอบเอาไปตัดสั้นๆเพื่อโจมตีเนาะ ขอบคุณคุณมดด้วยนะฮะปลาย่างหมดแล้วปลาย่างหมดแล้วไปย่างใหม่
อืม ทำกันย่างชั่วโมงหนึ่งได้เลย
ใช่ถ้าเราอยู่พม่าจะได้ย่างกุ้งนะฮะ
เฮ้ยแต่ถ้าอยู่ไทยอ่ะ
อยู่ไทยย่างปลา
ย่างอะไร ปลาย่าง
ไม่น่าเล่นย่างกุ้งก็จบแล้วเมื่อกี้
ปฏิทินขายวันที่8นะครับทุกคนรอวันที่8นะ ปฏิทินนะฮะ พี่หมีบอกไปช็อปเดี๋ยวไม่ทัน
ไป ช็อปกัน
กระเป๋าอาจารย์อยู่ไหน ปิดไลฟ์สดได้แล้ว
โอเคครับ
เป๋าดำเหรอครับอาจารย์
โทรศัพท์เขียวอาจารย์
ไปแล้วจ้าทุกคนบ๊ายบาย จะได้พักบ้าง น้ำพริกซื้อในช่องอาจารย์ได้เลยนะซื้ออาจารย์ได้ซื้อในช่อง TikTok ได้เลยนะครับช่องนี้เลยช่องนี้เลยนะฮะเข้าไปหน้าช่องอาจารย์ขอไปด้วยไม่ได้เหรออาจารย์ให้ปิดก็คือให้ปิดนะฮะบ๊ายบายครับ